ตื่นมาคุย
ต้องขออภัยด้วย
นี่วันนี้นะฉากสวยๆของเรานะมีมีร้านมาประดับดอกไม้ใบไม้สวยๆให้นะคะ
ครับผม
จากร้านบานมิรู้โรยค่ะบานมิรู้โรย
อืม ถูกต้องชื่อร้าน
เนรมิตสวนน้อยๆให้เรานะคะ
ด้านหลังนี้ด้วยไหม
ใช่สวยงามเป็นจุดๆ
นี่ จากเดิมที่เรามีภาพ
ครับ
อืม
นะของกิจกรรมต่างๆของรายการเราเนี่ยตอนนี้เราก็มีดูสิ
ครับ
จ้ะ
สวยเลยแหละพี่สวยเลยแหละ
เก๋ไปเลย ฉากเราดูดูแพงขึ้นมาทันที
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะดูแพงขึ้นมาทันทีหลายหมื่นบาท
เดี๋ยวเราไปไปคุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าเนอะขอเชิญคุณบาวค่ะ
คุณบ่า
แล้วก็คุณแม็กครับผม
ว สวัสดีครับสวัสดีทั้งคู่
สวัสดีค่ะคุณบาวและคุณแม็ก
สวัสดี
ครับ
ซ์ด้วยนะ
ครับคุณบาว
สวัสดีครับบ่าวกับ
คะ
คุณแม็กครับ
แบงค์ฮะ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับนี่ดูสิ
โอ้
อันนี้อันนี้เอามาให้ใช่ไหมฮะ
โอ้ ขอบคุณมากเลย
โหสวยจัง
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
เลยอ่ะ
ับ
มา
อ้น
นี่
เอากลับบ้าน
โอ้หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววางเลย
เหมาะกับอ้นมากนี่
สวยมากจัด
นี่
สวยงาม
จัดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เปิดมานะ
จัดเองสิถ้าเขาซื้อเขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาไปซื้อที่ไหนมาล่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาจัดจัดสวยจริงชมเลยครับพี่
ก็เปิดมานานหรือยังครับ
ประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปี
สองปีแล้วเนอะ
ค่ะ
ใครเป็นคนคิดชื่ออ่ะ
เป็นเอ่อเพื่อนกันนะคะที่ที่ทำร้านด้วยกันก็คือช่วยกันคิดชื่อขึ้นมา
ครับ
เป็นบานมิรู้โรยค่ะ
ทำไมต้องบานมิรู้โรยทำไมไม่
เออ
อืม
บานบานฉ่ำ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 แล้วบาน
เออเพราะอะไร
ทำไมถึงเป็นชื่อนี้
เรียกง่ายใช่ไหมคะ เรียกง่ายเป็นเป็นดอกไม้ที่ใครๆก็พูดแล้วติดปาก
อืม อืม
อืม
บานมิรู้โรย
ครับ
นี้
ค่ะ
บานวิโรยนี่ทางร้านเน้นคอนเซ็ปต์พวกอะไรบ้างครับ
ของเราจะเน้นในส่วนของว่าอาดอกไม้ของเราเนี่ยจะเป็นดอกไม้ไทยกับดอกไม้ต่างประเทศผสมกัน
ครับ
อย่างกระเช้านี้เลยค่ะ
อืม ครับ
เช่นยังไงฮะ
เห็นไหมคะจะเป็นดอกไม้จากต่างประเทศแล้วก็ใช่ก็คือก็จะคือจะเป็นในส่วนของงานไทยผสมผสานกันเข้าไป
มีดอกมะลิด้วย
โอ้โหเยี่ยม
อืม
แล้วสีชมพูนี่ดอกอะไรอะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
พิโอนี่ค่ะ ก็คือจะเป็นดอกโบตันค่ะ
อะไรนะคะ อ๋อโบ
อ
อ๋อดอกโบตันโอ้โห
ตัน สวยเนือะ
ม
บานสวยมากเลย
ดอกสีขาวนี่ดอกกุหลาบ
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าฟิวชั่น
อ๋อฟิวชั่นเออรวม
ใช่
อืม
รวมรวมหลายอย่าง
เป็นไทย contem อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลองเอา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 หัวลงไปเอาหัวลงไปทาบ
เอาหน้า ว้าย
ไม่ไม่ไม่
ยังไงล่ะยังไงอะ
ไม่ใช่
หัวลงไปทาบนี่
สวัสดีค่ะ
นี่มีดอกดอกชมพูดอก
เนี่ย
น้องอินนี่แนะนำดอกหน่อยน้อง
อ่า
ดอกทองก็มีนะครับ
อินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณคะ
แล้วก็
ดอกสีทองไม่มีดอก
คุณ
ครับครับครับไม่นี่ไงดอกสีทองอยู่นี่
คุณพูด อ๋อดอกสี
เออดอกสี
นี่
ทอง
ทอง
นี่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 
โอ้ โอ้ยตายแล้วบอดอ
อะไรอะไร
โล่งออกมาทำหน้าไม่ถูก
สีทองสีทองดอกสีทองมี
ก็คือเราอยากให้มันเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ
เออ
ครับ
เพราะว่าช่วงเนี้ยแบบคือถ้าเกิดจะเป็นเฉดแบบฝรั่งไปเลย
ครับ
อืม
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะเราอยู่ประเทศไทยเราก็ต้องเอาความเป็นไทยเข้ามาผสมด้วย
ครับ ครับ ที่เพื่อนๆในวงการไม่ใช่ในในวงการและนอกวงการพูดกันเกี่ยวกับบานไม่รู้โรยเนี่ยร้านนี้เพราะเขาบอกว่าดอกไม้นะสั่งแล้วเก๋มาก
ครับ ฮะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสั่งเพื่อวันเกิดสั่งเพื่อเซอร์ไพรส์คนหรือแค่สั่งไปแต่งในบ้านเองเขาบอกว่าคนจัดเนี่ยเหมือนมีรสนิยมในการเอาวัฒนธรรมดอกไทยๆ
อืมอืม
มาผสมกับสากลคือดูแพง
ครับผม
อ่าดูแพง
เอาอย่างนี้ดีกว่านะด้านหลังนี่เป็นแนวไหนนะพี่ไม่สามารถพูดชื่อได้
อันนี้จะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นเอ่อ vertical garden ค่ะ ซึ่งใช่
vertical garden
มันจะเป็นอีกเอ่องานหนึ่งในการจัด
ผม
ดอกไม้อะนะ
ครับ
ขอไปชมหน่อยนะฮะ
คะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของเอ่อใบไม้เป็น garden แล้วเอามาทำอยู่ในตึกอยู่ใน
ครับ
สำนักงานได้
มันสวนแนวตั้งไง
อ๋อ
อ่
โอ้โอ้โอ้
vertical ฮะ
าใช่ใช่
อ๋อมันมีมันมี
เออ
ค่ะ
ดอกไม้จริงด้วยแล้วก็มีโฟมด้วยถูกไหมครับ
คุณคะเรื่องโฟมคุณไม่ต้องพูดค่ะเพราะเขาเป็นการช่วยเสิร์ฟ
ไม่ใช่อยากพูด ไม่เขาแต่งให้มันดูสวยไงเพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่
คือมอสค่ะ
มอสมอสใช่ไหมครับ
มอ
มอสไง
มันเหมือนเนี่ยเนี่ยอันนี้แล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้พวกนี้เป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้
สน่ะ
อันนี้ต้นจริงนะคะ ต้นต้นไม้จริงๆ
เอออันนี้จริง
อืม
แจ็คกลับมาเหอะก็ไม่ได้ช่วยอะไรในการเดินไปตรงนั้น
อันนี้จริง
รู้สึกว่าเราคุยเรื่องค่าตัวเขาที่แพงนะเขาก็เลยต้องทำตัวให้สมค่าตัว
ไปมานี่ โอ้
ผมต้องเต็มที่นะฮะผมต้อง
หรือเปล่าหรือยังไง
โอ้ถึงบอกไงว่าวอดอได้บุญมากนะเลี้ยงไว้เนี่ย
เต็มที่ ครับผม
คนนี้ในในรายการ
เดี๋ยวผมจะบวชให้เขาแล้วด้วยครับผม
จริงบอกว่าเออเห็นบอกว่าบานมิรู้โรยเนี่ยได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ดีไซเนอร์อันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะก็คืออย่าง
เออ
ดีไซน์ร้าน
ดีไซเนอร์ที่ใช่ดีไซเนอร์น้องแม็กที่ร้านเราอย่างเงี้ยค่ะก็คือเคยไปได้รับรางวัลจากลอนดอน
อืม ครับ ครับ
โอ้เป็นรางวัลอะไรคะยังไง
เป็นอ่าสาขาช่างจัดดอกไม้ครับผมของ
ครับ
World Skill London ครับผมได้อันดับหกมา
ครับ
นี่
อ๋อ
ครับผม
คือคือ
ก็คือแข่งในประเทศก่อน
แข่งในประเทศก่อนใช่ครับ
รักการจัดดอกไม้ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
ใช่ครับ
เออรู้ตัวตอนไหนว่าโอ๊ยชอบจัดดอกไม้
ก็เริ่มตั้งแต่น่าจะประถมอะครับ
อืม
เนาะ
ครับผม
อืม
เราจะมีความสุขที่เราพอจัดเพราะเราลูกค้าก็จะแบบชมว่าชอบชื่นชอบอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีเรารู้สึกว่าบางคนจัดเนี่ยมันดูมั่วๆไง
โอ้อะไรก็ไม่รู้
จริงๆนะเคยไปซื้อดอกไม้ที่ร้านดอกไม้ไหม
ใช่ ครับ
เขาก็ตัดตัดตัดแล้วก็เสียบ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 แล้วก็หยิบออกแล้วก็เสียบเสียบเสียบเนี่ยมันมันมันมีมันมีทักษะในการจัดยังไง
มันไม่สวย
มีทักษะในการจัดคือผมส่วนใหญ่ผมจะดูจังหวะแล้วก็ดูหน้าดอกมากกว่า
ครับ
มันเป็นงานศิลปะเหมือนกันนะเนาะที่จะรู้ว่าอะไรจับโดนอยู่กับอันนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องแบบใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาใครถามคุณว่าเอ้ยอยากจะรู้จังเลยว่ามีร้านจัดดอกไม้เก๋ๆไหมหรือแม้กระทั่งพวงหรีด
เออ
โอ
นะ
้
อืม
หรือแม้กระทั่งพวง
จริง
พวงหรีดหรือแม้กระทั่งงานพิเศษต่างๆอยากจะให้จัดหน่อยวู้ดดี้บอกได้เลยว่านี่คือคำตอบบานไม่รู้โรยที่พูดเพราะว่าทีมงานเราบริษัทเราตัวผมเองก็สั่งจากร้านนี้
ใช้
ครับ
ก็เลยแนะนำนิดนึงดีกว่านะครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ใต้จอแล้ว ศูนย์ เก้าสี่
อืม
สี่ หก สี่ หก สอง เก้า สอง มีไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บานมิรู้โรยอ๋อภาษาอังกฤษสะกดอย่างนี้นี่เองนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ไอ จี เข้าไปดู ไอ จี เขาหน่อยดีกว่า
ไปส่งงาน
ครับผม
ไอจี
ก่อน
เนี่ยมีแต่ภาพสวย
เออ
เรื่องเกี่ยวกับดอกไม้เนี่ย
ๆเออไม่ไม่ต้องสั่งก็ได้แค่แค่ไปดูก็มีความสุขแล้ว
ใช่ครับพี่
ใช่
เขาบอกนิดนึงนะว่าดอกไม้ของคุณเนี่ย
ค่ะ
จัดแล้วเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยทำมันสร้างความสุขให้กับเราเออเวลาพี่
ชื่นใจนะ ดูภาพก็ชื่นใจ
เวลาพี่ประชุมอย่างนี้เนี่ยฮะเครียดๆอยู่เนี่ยก็เปิด ไอ จี ของบานมิรู้โรยดูไปแล้วมันให้ความสุขแล้ววู้ดดี้ว่าคุณกำลังให้ความสุขกับทุกคน
จริง ลุงเอลุงเอชอบ
ที่ได้รับดอกไม้จากคุณนะครับก็ต้องขอบคุณมากที่เนรมิตนะรายการของเราในเช้าวันนี้แล้วก็หวังว่าคงจะได้มีโอกาสเนรมิตกันไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่เดี๋ยวเรา
อืมสัปดาห์หน้า
นะครับ
จะเป็น
มาไหมคะวันอังคารมาเนรมิต
ให้มาไหมคะ
อุ้ยตาย อยากให้มาอีกจะได้สวยชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวเราจะไปทางร้านคุณด้วยเดี๋ยวเราจะไป
คุณจะมีงานอะไรเร็วๆนี้ไหมเอ่ยงานศพงาน
ไม่ไม่
คุณคะ
ไม่ไม่เหมือนเอาที่งานวันเกิดหรือว่า
<laughs> ลุงเอเขาชอบดอกไม้อยู่แล้วเนี่ยลุงเออลุงเอชอบดอกไม้
ลุงเอชอบดอกไม้ชอบกล้วยไม้
ชอบกล้วยไม้
เออ
อืมเราก็จะไปประดับล้อมเวลาสามีนอนอยู่เราก็ล้อมตัวเขาไว้เออก็สวยงามชื่นใจ
โอ้ย เออ
ขอนิดนึงได้ไหมคะพี่วูดดี้
ดีดี
ได้ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าเราเปิดมาสองปีใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
กระแสตอบรับดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปดูใน ไอ จี อะค่ะภาพต่างๆอะค่ะ
ครับ
ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกระเช้าแจกันพวงหรีด
อืม
เราขายราคาเดียว
อืม
อ๋อขายราคาเดียว
เวอร์วังปุ๊บ วางปังจบราคาเดียว
อุ้ยอย่างนี้ดีดิพี่อย่างนี้
เออ
อ๋อ
โอเคเลย
บางคนมาต่อบอกว่าเออสมมุติจาก สามพัน เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ ได้ไหมอะไรไม่ต้องต่อเนาะ
เออเออเออ
ไม่หรอกค่ะราคาเดียว
ขอยึดราคาตามนั้น
ใช
อืม
ใช่ครับผม
อ่ย่าไปเสียเวลาต่อเลยผมว่าผมว่าราคาที่คุณจ่ายเนี่ยนะฮะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่คุณได้
จริง
เพราะมูลค่าที่คนได้รับทางใจเนี่ยบางคนผมบอกกันเลยเป็นหมื่นเป็นแสน
ใช่พี่
ของวู้ดดี้บางชิ้นที่เขาจัดเป็นล้าน
ครับผม
เฮ้ย
จริง
คุณค่าทางใจนะ
คุณค่าทางใจมันรู้สึกได้เลยก็ถึงบอกว่าทีมบานมิรู้โรยเนี่ยสุดยอดมากจริงๆนะครับ
อืม
ใช่ร้านนี้นะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเราคงจะได้มีโอกาสอัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่ามี
ครับ
ค่ะ
ผลงานใหม่ๆเข้ามาขอบคุณที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณครับคุณ
กับเรานะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ครับขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย